สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสี คู่ที่ สาม ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากคู่ที่ สาม ไม่พร้อมชกครับ ทางผู้จัดหามวยมาแทนทั้งคู่ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มาดูคู่ชกกันครับ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์คู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีมเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ มุมแดง ลูกช้างกระเป๋าลิงกี้ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายเข่า จังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมที่ค่ายเพชรสมนึก ชื่อเดิมลูกช้างเพชรสมนึก เป็นมวยเข่าล็อกลัดตีเหนียว เตะต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเข้าออกรวดเร็วครับ สามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสอง นิเชาเอราวัณ ธันวาคม หกสิบหก ชนะคะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรศรีนินตอคงอิน อายุ สามสิบ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ตอคงอิน ชื่อเดิมดังกังวานสอยิ่งเจริญการช่าง เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทง ปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต มีนาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนบิลลาดินแสงมรกต เมษายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนขุนเดชสิทธิพนันเชิง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ช่วงชก ทางมวย และสภาพร่างกายการยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ลูกช้างกระเป๋าลิงกี้ จะบดชนะเพชรศรีนินตอคงอิน ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ